เอาล่ะค่ะ เปิดข้อมูลของวันนี้มา โอ้โห ต้องขยี้ตาเลยนะ คือทุกอย่างแดงเถือกไปหมดเลย แต่เราจะไม่ได้ดูแบบสเปะสปะกันนะคะ วันนี้เราจะโฟกัสไปที่กลุ่ม Software Infrastructure ซึ่งเป็นเหมือนเออสมองของเศรษฐกิจยุคใหม่เลย แต่ที่มันพีคก็คือข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มันดันเป็นวันที่ตลาดแดงแปรดเลยค่ะ สิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือ ในวันที่คนส่วนใหญ่กำลังกลัวความเสี่ยง หุ้นที่ขายความปลอดภัย อย่างพวก เอ ไอ Security กับหุ้นที่ขายความสะดวกสบายในการใช้จ่ายอย่าง Payment Tech มันจะตอบสนองต่างกันขนาดไหน แล้วมันมีแบบว่าสัญญาณอะไรซ่อนอยู่ให้เราเห็นบ้างคะ
ใช่เลยครับ วันที่ตลาดแดงๆแบบนี้แหละครับ คือ stress test ของจริงเลย
ค่ะ
มันเป็นวันที่ตลาดช่วยเราคัดกรองเลยว่าใครคือของจริง
อืม
อะใครที่แค่โชคดีลอยตามน้ำขึ้นมาในวันที่ตลาดเป็นสีเขียว การวิเคราะห์วันนี้จะทำให้เราเห็นไส้ในของตลาดชัดขึ้นมากครับ
โอ้โห มีอยู่ตัวหนึ่งที่เขียวเด่นทะลุจอออกมาเลย Palantir หรือ พี แอล ที อาร์ บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ในวันที่ตลาดเป็นแบบนี้ มันต้องมีเรื่องอะไรพิเศษแน่ ๆ สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย นี่คือบริษัทที่ทำเรื่อง เอ ไอ กับ Big Data ให้ภาครัฐและความมั่นคง เป็นหลักใช่ไหมคะ การที่มันวิ่งสวนได้ขนาดนี้ มันบอกอะไรเรา
มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยครับว่าไม่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมจะดูน่ากังวลแค่ไหน แต่ความต้องการใช้ เอ ไอ เพื่อเออความมั่นคงและความปลอดภัยนั้นไม่มีวันลดลงเลย
อ๋อ
เผลอๆอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ จุดแข็งของ Palantir ที่ข้อมูลชี้ชัด คือความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับรัฐบาลสหรัฐ สัญญาระยะยาวของเขาเนี่ยมันคือรายได้ที่แน่นอนมากๆครับ
อ๋อ เข้าใจละ แปลว่าในวันที่คนกลัว ตลาดกลับวิ่งหาความแน่นอนที่ พี แอล ที อาร์ มอบให้ ซึ่งก็แปลกดีนะคะ เพราะถ้าพูดถึงความแน่นอนในโลกเทค ชื่อแรกที่คนส่วนใหญ่น่าจะนึกถึงก็น่าจะเป็น Microsoft แต่ข้อมูลวันนี้ เอ็ม เอส เอฟ ที กลับติดลบซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยหรือว่าพี่ใหญ่เริ่มมีปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกของคำว่าพักฐาน
พักฐาน
ครับ การที่หุ้นใหญ่เบอร์นี้ลบไปไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ในวันที่ตลาดโดยรวมดูไม่ดี ถือเป็นเรื่องปกติมากๆ มันเหมือนกับนักวิ่งมาราธอนนะครับ
ค่ะ
วิ่งมาไกลๆ ก็ต้องมีหยุดจิบน้ำบ้าง ไม่ได้แปลว่าเขาหมดแรงหรือจะวิ่งต่อไม่ไหว
อ๋อ
แค่เป็นการปรับสมดุลตามกลไกตลาดเท่านั้นเองครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ แล้วที่สำคัญคือพื้นฐานของ Microsoft ยังแกร่งมาก ๆ ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะรายได้ที่มาจาก Cloud อย่าง Azure แล้วก็ เอ ไอ Copilot ที่กำลังโตวันโตคืน แถมยังมีรายได้ประเภท Recurring Revenue อีก ซึ่งสำหรับนักลงทุนแล้วนี่มันเหมือนทองคำเลยนะ เพราะมันคือรายได้ที่คาดเดาได้ ไม่ต้องไปลุ้นหาลูกค้าใหม่ทุกไตรมาส มันสร้างความมั่นคงให้บริษัทแบบสุด
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
ๆ ค่ะ
พื้นฐานของ เอ็ม เอส เอฟ ที ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย การลงเล็กน้อยแบบนี้จึงไม่มีอะไรน่ากังวลครับ
โอเค สบายใจไปหนึ่งเปลาะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ดิฉันเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง มันไม่ได้ลงแค่ตัว สอง ตัว แต่หุ้นในกลุ่ม Cyber Security เหมือนนัดกันลงเลย ทั้ง PayNW CRW FTNT Gene ร่วงไป หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์พร้อมกันหมด แบบนี้มันจะเหมือน MSFT ที่แค่พักฐาน หรือมันมีปัญหาอะไรในอุตสาหกรรมนี้หรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ การที่ลงพร้อมกันทั้งกลุ่มแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นปัจจัยจากภาพใหญ่ ไม่ใช่ปัญหาของแต่ละบริษัท โดยเฉพาะกลุ่ม Cyber Security ที่ถูกจัดว่าเป็นหุ้นเติบโตหรือ growth stocks
อืม
พอตลาดเข้าสู่โหมดกลัวความเสี่ยงหรือ risk off นักลงทุนก็มักจะเทขายหุ้นกลุ่มนี้ เพื่อทำกำไร หรือลดความเสี่ยงในพอร์ตออกไปก่อนครับ
เข้าใจเรื่องการขายทำกำไรใน growth stocks นะคะ แต่ก็แอบสงสัยนิดนึงว่า มันมีปัจจัยอื่นแฝงอยู่ไหม เช่น มีคู่แข่งหน้าใหม่ที่น่ากลัวเข้ามาในตลาด หรือมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ที่กำลังจะมา disrupt บริษัทพวกนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นแค่เรื่อง sentiment ล้วนๆเลย
จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันชี้ไปที่ sentiment ของตลาดเป็นหลักเลยครับ ลงแน่นอน ตราบใดที่เรายังทำธุรกรรมออนไลน์ ยังใช้คลาวด์ภัยคุกคามมันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการปรับตัวลงครั้งนี้จึงมองได้ว่าเป็นการปรับฐานระยะสั้นมากกว่าครับ
อ๋อ ภาพเป็นแบบนี้นี่เอง คือลงตามเพื่อนไม่ได้มีปัญหาที่ตัวเอง โอเค เราเห็นตัวที่แกร่ง ตัวที่แค่พักฐาน ตัวที่ลงตามเพื่อน แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะที่ไม่ได้แค่ลงธรรมดา แต่เหมือนโดนพายุถล่มเลย นั่นคือกลุ่ม Payment Tech ตัวเลขนี่น่าตกใจมากนะ จี พี เอ็น หรือ Global Payments ร่วงไปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วน CPAY หรือ Corpay ก็ลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์กว่า นี่มันไม่ใช่การพักฐานแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แน่นอนครับ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากระหว่างพักฐานกับร่วงหนัก
โห
การที่หุ้นในกลุ่ม Payment Tech ถูกเทขายพร้อมกันอย่างรุนแรงขนาดนี้ มันเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก ว่าอาจจะมีปัจจัยลบที่กระทบกับอุตสาหกรรมนี้โดยตรง ไม่ใช่แค่ลงตามตลาดทั่วไปแล้ว
ปัจจัยลบที่ว่านี่มันมันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างคะ
อืม มันอาจจะเป็นได้หลายอย่างครับ อาจจะเป็นความกังวลเรื่องต้นทุนการดำเนินงานที่สูงขึ้น หรือที่น่ากังวลกว่านั้น คือมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคและภาคธุรกิจ เริ่มชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
หุ้นกลุ่มนี้เปรียบเสมือนชีพจรของเศรษฐกิจภาคการใช้จ่ายเลยครับ พอชีพจรเต้นช้าลงแรงๆแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย
โอ้ฟังแล้วเห็นภาพเลย งั้นขอสรุปเรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกทีนะคะ คือในวันที่ตลาดดูแย่ไปหมด มันกลับทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากๆ เรามีดาวเด่นที่แข็งแกร่งสวนกระแสอย่าง พี แอล ที อาร์ ที่ได้ประโยชน์จากธีมความมั่นคงและความปลอดภัย แล้วเราก็มีพี่ใหญ่อย่าง MSFT ที่ถึงจะแดง แต่ก็แค่หยุดพักเหนื่อย ไม่ได้มีปัญหาอะไร พื้นฐานยังแน่นปึก ขณะที่กลุ่ม Cyber Security ก็อ่อนตัวลงตามกระแสความกังวลของตลาดในระยะสั้น แต่ภาพระยะยาวยังดูดีอยู่ แต่แต่กลุ่มที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ คือ Payment Tech ที่การร่วงลงอย่างหนักอาจจะเป็นนกขมิ้นในเหมืองถ่านหิน ที่กำลังส่งสัญญาณเตือนภัยบางอย่างเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ได้
สรุปได้ยอดเยี่ยมเลยครับ และถ้าจะให้สกัดเป็นข้อคิดสำคัญจากการคุยกันวันนี้ ผมว่ามีอยู่ สองถึงสาม ข้อ ข้อแรกคือ ภาวะตลาดแดง ๆ แบบนี้ คือโอกาสทองในการส่องหาหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อนอย่างแท้จริง
ค่ะ
ข้อ สอง คือ การฝึกแยกให้ออกระหว่างการลงตามตลาดซึ่งเป็นแค่เสียงรบกวน กับการลงจากปัจจัยลบเฉพาะตัว ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยจริง ๆ เป็นทักษะที่สำคัญมากๆ
จริงค่ะ
และสุดท้ายในขณะที่หุ้นใหญ่พื้นฐานแกร่งยังเป็นที่พึ่งในระยะยาวได้เสมอ หุ้นที่ร่วงแรงผิดปกติอย่างกลุ่ม Payment Tech ก็เป็นเหมือนการบ้านที่เราต้องกลับไปทำต่อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และมันจะส่งผลกระทบในวงกว้างต่อไปอย่างไร
ขอบคุณมากค่ะ เป็นการคุยข้อมูลในวันแดงเดือดที่ได้มุมมองคมๆ เยอะมากเลย แม้จะเป็นภาพแค่วันเดียว แต่ก็เล่าเรื่องได้ครบถ้วนเลยนะ ทั้งความหวังในเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อความมั่นคงที่ยังโตไม่หยุด และความกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจภาคการใช้จ่ายจริง ๆ
ครับผม และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังไว้สักหน่อยว่า การที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและความมั่นคง อย่าง พี แอล ที อาร์ วิ่งสวนตลาดขึ้นไปได้ ในขณะที่หุ้นซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการจับจ่ายใช้สอย อย่าง จี พี เอ็น และ ซี พี วาย กลับร่วงลงอย่างหนัก ปรากฏการณ์นี้อาจกำลังสะท้อนความเชื่อมั่น และความกังวลของผู้คนในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันได้อย่างไร และระหว่างความกลัวกับความต้องการใช้เงิน อะไรกำลังมีน้ำหนักมากกว่ากันในสายตาของตลาดณเวลานี้